สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวจ่อยสิมาพาทำทอดไข่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณลุงป้าน้าอาเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สาวจ่อยสาวลาวเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า มาทอดไข่เจียวกันค่ะ เอาพี่น้อง ก็สิมีไข่ เฮ้ย ไข่หลุดมือ ไข่หลุดมือพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อยเซโนเด้อจ้า เฮ้ย บ่แม่น สาวจ่อยสาวลาวเด้อ เฮาก็สิใส่น้ำปลาพี่น้อง ทำไข่เจียวกันจ้า ตั้งหม้อ ตั้งหม้อก่อนพี่น้อง ไข่เจียวกันจ้า ทำไก่เจียวกันค่ะ มาเด้อลุงป้าน้าอา ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะ มากินไข่เจียวนำกันเด้อจ้า ไข่เจียว อาหารหลักของเราก็คือไข่เจียวเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ อาหารประจำบ้าน ขาดไม่ได้เลย ก็คือไข่เจียวนะคะ หอมไหมคะ หอมบ่พี่น้อง หอมหอม ไข่เจียว แดดส่องเลยพี่น้องเอ้ย จะมีแดดส่องเข้ามาเนาะ น่าทานไหมคะ ไฟแฮงเลยสิไหม้พี่น้อง ไข่เจียวต้องกินตอนร้อนๆ นะพี่น้องเนาะ ถึงจะอร่อย ต้องกินตอนร้อนๆ เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวของเรา กินกับแจ่วเลยพี่น้อง กับแจ่วปลาร้า ปลาแดก ไข่เจียวของเราก็เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ลุงป้าน้าอา ฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศ มากินนำกันเด้อจ้า ข้าวไข่เจียวค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สาวจ่อยสาวลาวค่ะ ขอบคุณค่ะ